ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มือนี้แล้วแล้วเด้อพี่น้องนี่แล้วแล้วฟ้าผนังแอนหลังคานี่แล้วแล้ว
นะ
สปีกแล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
นี่มือนี่เฮ็ดอันนี้มือนี่เฮ็ดฟ้านี่มือนี่เฮ็ดฟ้าฮ้อนว่ามันเตาอบนี่มือนี่เฮ็ดฟ้านี่ไม่
อ๋อเร็วเร็วเร็ว
นี่ไม่เหลือสองสามตัวซื้อมาตัวละยี่สิบบาทพี่น้องนี่ซื้อมาตัวละยี่สิบบาทประมาณ สามเมตรนี่ล่ะถ้าเป็นไม้เต็มนี่สี่สิบบาท เอามือนี้เขาก็สิ มาที่นี่ก็ สิเฮ็ดพื้นให้เซ็ตมือนี่ แล้วก็ นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ เบิ่งไข่งู ไข่งูมาเบิ่งไข่งู นี่มาเบิ่งไข่งู นั่น นั่นไข่งูอยู่หัน เห็นบ่นานไข่งูว้าบบักง่ายหนึ่งปีเตอร์กินไข่ไหม <laughs> นี่ลุงปีเตอร์ให้ลุงปีเตอร์ ฮะ เนี่ย เก่ง
Hope not Schlange bite me.
เอามีหนุ่มใจกล้าหาญ มางัดออกให้พี่น้อง That is from the man.
Ah,
มีคนมาซอยจ้าเมื่อนี่ สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่สองจ้าหัวยุงหัวหยองมื้อนี้เป็นมื้อที่สองมื้อว่านนี่มุงหลังคาแล้วเลยจ้าหลังคาก็ใส่ตัวเก่าแน่เสริมแน่จ้าเป็นตัวใหม่แน่ อันนี้ก็มื้อนี้เป็นแอมจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นแอมมื้อที่สองจ้ามื้อที่สองจ้า มื้อนี้เป็นแอมเนาะ จ้า เหนื่อยมากๆนะ มันร้อน มันร้อนมากๆ มันร้อนค่ะมันบ่ร้อนมันก็สิ เที่ยงพี่น้อง เที่ยง อ๋อ น้ำโคก น้ำโคก ไม่ได้ทำอะไรเลยเอิญน่ะ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ดูหนัง เฮียพี่เด้อ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเก่งมากๆ เก่งมากๆ ลุงปีเตอร์เก่งมากๆ เที่ยงละ เที่ยง นี่ หิวข้าวไหม Bist du kaputt? มันเหนื่อยไหม
ใช่ครับ
Bist du geruchig?
ใช่ครับ
ถามว่ามีความสุขบ่ Have die Leute ist gut นะ
Ja.
Bist du sehr gut เก่งมากๆ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
Gang in Uhren, ne?
เก่งเก่งเก่ง
Gang, Gang, Gang in Uhren, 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 Uhren.
เก่ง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  มื้อนี้เฮ็ดห้องครัว มึงก็เฮ็ดจอยๆนะมึงเฮ็ดท้องแบบจอยๆเออจังซั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้งานบ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อวานนี่ได้ได้ได้แถบห้องครัว เมื่อวานได้แถบห้องครัวมื้อนี้ก็สิใส่นี่แล้วก็อัดโฟมสิใส่แผ่นป้ายนี่อัดโฟมเจาะหน้าต่างตรงนั้นพี่น้องเจาะหน้าต่างบ่หันแล้วก็นี่แล้วแล้วตู้นี้ก็สิรื้อออก แล้วก็นี่ก็แล้วแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีสุกูสุคนจ้ามื้อนี้วันที่สี่จ้ะมื้อนี้วันที่สี่เนาะวันที่สี่ของการมาเฮ็ดบ้านเฮาคอยเฮ็ดคอยอันนี้ไปจ้ะเพราะแบบว่าบ่ได้จ่ายค่าสร้างค่าหยังคอยเฮ็ดไปซื้อเล็กซื้อน้อยมาเฮ็ดมาซ่อมเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จจ้ะการช่วยเหลือคนนี่เฮาบ่จำเป็นต้องสิเฮ็ดหลายแต่ว่าอ่าเฮ็ดให้มันได้สู่สู่มื้อมื้อละเล็กมื้อละน้อยจ้า
Him look the dog. He want to go.
ไปไหนมาแล้วไม่มีไม่มีโกเซมสวัสดีจ้าสวัสดีสุกูสุคนจ้าห่อนแห้งพี่น้องวันนี้วันที่สี่นะจ๊ะวันที่สี่ของการทำงานเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้บังคับก็ของโอ้หมดหลายมื้อนี้ทำความสะอาดรอบบ้านจ้ะพี่น้องตัดต้นไม้ออกเบิ่งสิพุ่นน่ะกองขยะกองต้นไม้ดินไม้พุ่นน่ะเก็บขยะในบ้านเด้นี่ไม้ปวกอันนี้ไม้ดีไม้ปวกนี่ก็จังเอาไปไปเทมไปเผาพาลางคนก็เอามาเอาไปมองนี่สิลื้อมาได้พี่น้องมองโล่งรถเนี่ยสิลื้อออกหมดฮะข้างเฮือนข้างเฮือนมันก็ทำความสะอาดให้ข้างเฮือนทำความสะอาดให้เดี๋ยวก็สิขยะสองกองนั้นก็จะเสียออกนี่ล่ะพี่น้องงานมื้อนี้สิทางอันนี้ออกบ้านถ้าเรามีไผอยู่ไผซ่อมเนาะซ่อมแล้วอยู่แล้วก็ก็มันก็เป็นแต่อยู่อยู่ดอกบ่ต้องไปเสียค่าสอกค่าเช่าเพิ่งปีเตอร์ สวัสดีครับปีเตอร์ May I help you?
No. Make YouTube.
มื้อนี้สิแอมห้องครัว แอมนี่แล้วก็แอมข้างล่าง ข้างข้างในอะนะจ้ะข้างนอกก็ต้องแอมดอกวางของ เสร็จแล้วก็สิไปหาซื้อกระเบื้อง กระเบื้องมาปูพื้น ข้างนี้แอมแล้วจ้ะเมื่อวาน แอมแล้วแอมแล้ว แอมแล้ว แอมแล้วก็หายก็เตาอบแล้วพี่น้อง มองหันน่ะสิใส่หน้าต่างวะ มองนี้เพิ่นสิแอมแล้วเพิ่นก็สิไปซื้อปูนมาสาบให้ผู้ใดพี่น้อง ซื้อปูนมาสาบให้มองนี้เปลี่ยนแล้วพี่น้องมองมะพร้าวมองมะพร้าวเฮียใส่เพิ่นเปลี่ยน มองอื่นก็ถ้าเบิ่งมองได้หัว ก็ถือว่าใช้งานได้พี่น้อง ก็ขอขอบคุณสุกุสุคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชม บุญกุศลนี่ขออุดมอ่าสุคนโอ อุ อนุโมทนาบุญเอาน้ำกันนะจ้ะบุญนี่ เจ้าของบ้านนี่ก็เดี๋ยวสิเฉลยตอนสุดท้ายจ้าพี่น้องมาซอยเฮาเอาแรงมาซอย อันใดเฮาพอซื้อได้เฮาก็ซื้อที่เหลือก็เจ้าของบ้านเขาเจ้าก็ จ่ายจ้าพี่น้องก็เจ้าก็ซอยจ่ายบ่แม่นว่าเฮาสิมาซอยสุบาทสุสตางค์ดอกเงินก็บ่แม่นหามาง่ายๆเนาะเฮามาซอยแรงงานแล้วก็เฮาซื้อของให้นิดๆหน่อยๆหลักพันได้อยู่สิมาให้เฮาจ่ายหลักหมื่นหลักหยังเฮาก็บ่มีกำลังพี่น้องเฮ็ด YouTube เพิ่งก็บ่ได้เงินเด้พี่น้องบ่ทันได้ได้เงินเด้อจ้ะเพิ่งเก็บได้มื้อละเหรียญมื้อละ ยี่สิบ สามสิบอ่าเหรียญ ขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าเบิ่งโฆษณาให้พึ่งแหน่เด้อจ้าเงินที่ได้พึ่งก็จะเอามารวบรวมไปทำบุญจ้าไปซอยเหลือคนลำบากรถก็มีแล้วจ้าพึ่งซื้อรถมาพึ่งก็สิอาศัยว่าพึ่งสิไปทั้งทำบุญซอยเหลือคนแล้วก็เทิงทำบุญในวัดปล่อยสัตว์จ้าปล่อยสัตว์แล้วก็อ่าซื้ออาหารให้หมา มีหลายๆอย่างจ้ะถ้าติดตามชมเบิงแล้วพึ่งก็ตั้งใจแล้วคัน YouTube ได้เงินพึ่งก็สิ เอาเงินส่วนหนึ่งมาใช้จ่ายกับของแล้วเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญจ้า ฝากในเด้อจ้าพี่น้องไป เฮ็ดงานต่อจ้าพี่น้องตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วเมื่อย มันแบบเมื่อยบ่ปานใดดอกแต่ว่ามัน มันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อนอยู่เมืองไทยเนาะสามสิบตอนนี้สามสิบกว่าองศาสามสิบสองจ้ะ ปีเตอร์เราก็ขยันขยัน Bist du kaputt ปีเตอร์
Ja.
ถามเมียถามว่าเมื่อยบ่
ใช่ครับ
ใช่ครับเมื่อยมันฮ้อนเมื่อเธอดูพัดลม
No.
บัดลมก็บ่มีพี่น้องไฟมีอยู่แต่บ่มีพัดลม มองหันก็สิได้เอาสังกะสีออก เปลี่ยนใหม่แล้วสังกะสีเอามาเสริม เปลี่ยนให้หมดบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า โดยโตที่เจ้าของบ้านก็บ่มีเงินโดยโตที่เพิ่งก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยพอสิสิอ่า มา จ่ายนี่เป็นหมื่นเนาะ เป็นเพื่อสิแล้วนี่บ่บ่หมดน้อยเด้อพี่น้องหมดเป็นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นพู้นล่ะเพราะว่ามันสิปูพื้นนำเด้ปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์แล้วก็ปูพื้นอันกระเบื้องเด้ แล้วก็ไหนสิยาพวกมดแมง แต่ว่าตีฝ้าตีหยังนี่ก็ถ้าเบิ่งความเรียบร้อยของหลังคาว่ามันอยู่ได้บ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ต่อเนื่องจากคลิปก่อนเนี่ยจ้ะ คลิปก่อนมื้อนี้สีนี้แอมหน้าแอมหลังอันใดมันแตกก็เสริมเข้าไปก็แอมข้างใน ห้อง ห้องน้ำนี่ก็สิมี การปรับเปลี่ยนอยู่จ้ะฉาบแล้วก็สิปรับพื้นเพราะว่าพื้นบ่ได้ระดับ ปรับพื้นเสร็จแล้วก็อ่า ปูกระเบื้องจ้ะประตูก็อาจสิได้เปลี่ยนเป็นพลาสติกก็ถ้าเบิ่งว่างบเฮามีจั่งใดจ้ะพี่น้อง การซอยเหลือคนเฮาต้องซอยจากใจพี่น้องแล้วก็เฮาต้องซอยตามกำลังที่เฮาสามารถบ่แม่นว่าเฮาสิซอยจนโตที่แบบลำบากหรือว่าซอยแบบ โอ้ยหมด ซอยจนโตลำบากแล้วก็แบบ เอาหน้ามาเฮ็ดคลิปจั่งซี้เพิ่งบอกเลยเด้อจ้ะเพิ่งบ่ได้มาเอาหน้าหรือว่าเฮ็ดคลิปเพราะว่าเฮ็ดคลิปก็ได้คนที่เฮ็ดคลิปก็สิรู้ว่ามีคนติดตามหลักพันมีคนดูเบิ่งหลักหมื่นอย่าง มันได้แค่อ่ายี่สิบสามสิบบาท บางมื้อได้หลายก็ห้าสิบบาทมันบ่ได้เงินพอสิได้แบบอ่า มามาซอยเหลือนี่อันนี้ก็คือว่าจากใจปีเตอร์เขาซอยจากกำลังแรงใจเออเงินนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังหลักพันแต่ว่าแรงเฮานี่ที่มาเฮ็ดนี่ต่อละมื้อนี่เพราะว่าเพิ่น คล้ายๆว่าเพิ่นเฮ็ดได้เนาะส่วนใดเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นคือสร้างเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้เฮาก็สิได้ประหยัดในส่วนนั้นมันมาจากใจจ้ะพี่น้องบ่ได้ว่ามาด่ามาหรือมาเอาหน้าเอาหยังเด้อจ้าเพิ่งไปทำความสะอาดกันนะจ้ะ จ้า หมู่บ้านคอนหักมื้อนี้ซื้อคอนไม้ค่ะ ถึงขนาดคอนไม้หักเลยอ่ะ ถึงขนาดคอนไม้หักเลยพี่น้อง ตีปิด ตีปิดเพราะให้มันสวยงามมีเงินก็จังค่อยว่าไป ซ้ำนี่ล่ะจ้า เป็นเฮาบ่ได้ว่ามาเฮ็ดหรูหราอลังการแค่นี้ปกติคนที่เขาเจ้าบ่มีนี่ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องถือว่าสุดๆถือว่าดีนี่ก็ถือว่าดีถือว่าถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องถ้าเฮาไปเช่าอยู่เกาะสมุยนี่สี่ห้าพันต่อเดือนหนึ่งจากค่าน้ำค่าไฟพร้อมคันมาอยู่นี่เฮ็ดซ่อมแซมแล้วเฮาซ่อมแซมหมดเอาหมื่นหนึ่งสองหมื่นเฮ็ดข้างนอกพร้อมเฮ็ดของครัวนิดๆหน่อยๆคนหนึ่งอยู่กับครอบครัวผู้หนึ่งกับลูกผู้หนึ่งจั่งซี้พออยู่จ้ะพี่น้องพออยู่ จ้า ฮ้อนฮ้อน พัด พัด นี่ แนวพัดบ่มีพัดลม บ่มีพัดลม ทำงานในห้องแอร์ค่ะทำงานในห้องแอร์ สู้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 ปะตังกาปะตังกี้ เย็นไหม เย็นไหม
เย็นไหม
เย็นไหมคะ
เย็น
เย็นครับ
เย็น
เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งร้อนพี่น้อง เลาะใหม่ นี่วันที่ อาทิตย์วันที่สี่ที่หาแล้ว เพื่อจะเลาะไม้ เลาะไม้จากโค้งเตียกเก่าเนี่ย ไว้เพื่อใช้ประโยชน์เพื่อเฮ็ดเป็นร่องแนวร่องจานเพื่อเฮ็ดเป็นโต๊ะ ปีเตอร์กะ เมื่อนี่กะ ได้ประตูได้ขอบนอกจ้ะซ่อมแซม ก็พอละละมาเลย พอโดนดักสามสี่ชั่วโมงก็พอละ เมื่อย ปีเตอร์เมื่อยปะ ตรงนี้มันจะเป็นประมาณอันเนี้ยเสียงดังเขาเจ้าสร้างไม้จ้ะพี่น้องที่จังเสียมันจะเป็นแบบเขาเจ้าเช่าที่เช่าที่เราก็เฮ็ดแบบคล้ายๆอ่ะเพิ่งไม้แงนคล้ายๆแบบ อ่าเฮาเช่าที่เป็นรายปีแบบถูกๆนะจ้ะพี่น้อง ปีละบ่จักบาทปีละหมื่นกว่าบาทจังซี่แล้วก็เขาเจ้าก็มาแบ่งแบ่งแบ่งเป็นล็อกสร้างเป็นเรือน สร้างเป็นหลังแล้วก็ เขาก็บ่ต้องจ่ายเป็นเสียค่าเช่าเป็นรายเดือนนะนะแบบประหยัดตกเดือนหนึ่งก็ ห้าร้อยพันหนึ่งอิหยังสินะมันก็ถือกว่าเฮาไปเช่าสี่ห้าพัน คล้ายๆแคมป์คนงานพี่น้องผู้ใดรู้จักแคมป์คนงานก่อสร้างน่ะล่ะก็จะประมาณนั้นล่ะจ้ะ มื้ออื่นพุ่นล่ะจังสิได้รื้อหลังคานี่หลังคาหม้องนั่งข้างนอก เมื่อยพี่น้องร้อน แค่เอาไม้นี่แค่เอากองไม้นี่ แกะออกจากอันนั้นเมื่อย ก็เป็นหยังเมื่อยมันร้อนมันเลยเมื่อยไปจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจในอยเด้อจ้า